สวัสดีครับสำหรับรูปนี้ก็คงเป็น โจทย์ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับ นะ แต่สำหรับคนมือใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับ โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาสองรูปคือสีน้ำเงินนะครับกับสีคือสีเขียวกับสีขาวนะครับ นะ สีเขียวมี ด้านยาวสามหน่วยนะครับส่วนสีขาวมีหนึ่งหน่วยนะครับ ถามว่า พื้นที่ สีฟ้านะครับต่อสีเขียว มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องฝึกสร้างรูปก่อนนะครับ การคำนวณเราถึงจะสามารถที่จะหาคำตอบได้นะครับ ผมขอย่อรูปนะครับ ไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ให้ตัวเลขมาหนึ่งกับสามนะครับถ้าเราไปปรับเป็น หนึ่งเซนกับสามเซนมันก็เล็กไปนะครับ นะครับหนึ่งสมต่อสามสมก็รูปก็จะเล็กไปทำให้การ สังเกต ไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเราสร้างสองเซนต่อหกเซนนะครับ สองเซนต่อสี่เอาต่อหกเซนนะครับมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่ ตรงกับโจทย์อาจจะทำให้เราผิดพลาด หรือคำนวณผิดได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะพยายามใช้ตัวเลขที่มัน สอดคล้องกับโจทย์ก็คือหนึ่งกับสามนะครับ ผมก็ไปที่เมนูแก้ไขนะครับค่าพึงใจนะครับ เปลี่ยนจาก นะครับ เซนติเมตรนะครับเดิมเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นนิ้วนะ นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นนิ้วแล้วเราก็ควรจะจำไว้ด้วยว่ามันเปลี่ยนตรงไหนนะครับเผื่อวันหลังเราจะเผื่อจะกลับมาแก้ไขจะได้กลับมาแก้ไขได้ถูกต้องนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผมวางจุดหนึ่งจุดนะครับ การแปลงแบบเลื่อนขนาน สามนิ้วนะครับ โจทย์โจทย์ให้มาสามหน่วยแล้วก็ขอเป็นสามนิ้วก็แล้วกันนะครับ มุมเป็นศูนย์องศาสั่งเลื่อนขนานนะครับคลิกจุดสองจุดสร้าง ส่วนของเส้นตรงนะอันนี้ได้ฐานแล้วนะครับ ผม ลองใช้การหมุนดูนะครับ คลิกจุด ทางซ้ายนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ การแปลงแบบหมุน เก้าสิบ องศานะครับ ดับเบิลคลิกจุดสุดท้ายนะครับ โดยที่ไม่ไปแตะต้องส่วนอื่นนะครับ การแปลงแบบหมุน อีก เก้าสิบ องศานะครับ จะเกิดด้าน ใหม่ขึ้นมานะครับ และด้านใหม่จะถูกเลือกทั้ง จุดหัวท้ายและก็เส้นตรงกลางนะครับ ถ้าหากว่าเราไปโดน แล้วมันเราเอาเมาส์ไปโดนแล้วมันไม่ เหมือนดังนี้เราก็ต้องคลิกให้ครบนะครับ สมมติเราคลิกปั๊บนะครับ คลิกแล้วเนี่ย จุดที่ถูกเลือกไว้มันหายไป เราก็ต้องไปคลิกให้ครบนะครับ อย่างนี้คือก็พร้อมที่จะทำงานต่อได้ ก็ดับเบิลคลิกจุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขอ ดับเบิลคลิกจุดสุดท้ายนะครับ การแปลงแบบหมุนนะครับ คลิกจุดทั้งสี่นะครับ เพื่อสร้างเพื่อใส่สีนะครับ เมนูสร้างบริเวณภายในรูปสี่เหลี่ยม นะ ถ้าใครไม่ได้สีเขียวก็ไป ที่เมนูแสดงผลนะครับใส่สี ปรับสีตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สังเกตดูรูปสีฟ้านะครับ สังเกตดูมุมช่วงนี้นะครับ น่าจะถูกแบ่งออกเป็น สามส่วนเท่าๆกัน ดังนั้นนะครับจาก จุดที่เราจะแบ่ง มันกลางจุดจุดของมุมที่จะแบ่งนะครับ มุมนี้นะครับ มุมที่จะแบ่งเนี่ยกลางเก้าสิบองศา และ เราเมื่อเราแบ่งเป็นสามส่วนก็จะกลางมุมละสามสิบนะครับ ผมขอใช้การแปลงนะครับ โดยใช้จุดทางขวามือเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะ เป็นจุดหมุนนะครับ นะ คลิกจุดด้านทางซ้ายการแปลงแบบหมุน สามสิบองศานะครับ จะเกิดจุดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าจุดที่เกิดมาเนี่ยมัน ถูกไหมนะครับถ้าถูกเราก็สั่งหมุนถ้าผิดเราก็ ดูว่าผิดยังไงนะครับ ในจังหวะนี้ผมหมุนต่อเลยนะครับหมุนอีกครั้งหนึ่งนะ หมุนครั้งที่สองนะครับ อีกสามสิบองศานะครับ ในจุดใหม่เกิดขึ้นมานะครับถูกเหมาะสมไหม นะถ้าเหมาะสมแล้วก็สั่งหมุนนะครับ ผมคลิกจุด ขวาบนนะครับ ด้านขวาบนนะครับ กับจุด หมุนจุดแรก สร้างรังสีนะครับ คลิกจุดขวาบนกับจุดหมุนจุดที่สอง สร้าง รังสีนะครับ มันก็จะตัดกับ ด้านของ สี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงข้ามนะครับ เกิดจุดตัดขึ้นมานะครับ ผมผมคลิกจุดทั้งสามนะครับ เพื่อสร้างสามเหลี่ยม ก็คือสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ เมื่อสร้างแล้วนะครับ สิ่งที่เราไม่ต้องการเห็นเราก็สั่งซ่อนก็มี เส้นรังสีนี้นะครับ แล้วก็จุดสองจุดเนี่ยนะครับนะ สั่ง ซ่อนนะครับ ซ่อน Object นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ มาใส่สีกันนะครับ คลิกจุด สามจุด นะครับ สร้างบริเวณภายใน ต้องการสีอะไรครับ สีฟ้านะครับ คลิกที่สี คลิกที่สีเดิมนะครับ ลองดูด้วยนะครับว่าเราเลือกแค่ไหนนะครับ ถ้าเรา เลือกทั้งหมด อันนี้ก็แสดงว่าเราเลือกทั้งสองอย่าง แต่ว่าเราต้องการ ที่จะเปลี่ยนสีของสามเหลี่ยมให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ต้องคลิกซ้ำนะครับ ก็จะก็จะเลือกเฉพาะสามเหลี่ยม เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ ต่อไปเราก็จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผมแบ่งครึ่ง ด้านฐานของสามเหลี่ยมนะครับ สร้างจุดกึ่งกลาง คลิกคลิกฐานของสี่เหลี่ยมกับจุดกึ่งกลางสร้าง เส้นขนานนะครับ ลองดูที่ว่า ตรงนี้ได้หนึ่งนิ้วไหมถ้าได้หนึ่งนิ้วจบเลยนะครับ วัดเลยนะครับ หนึ่งนิ้วเป๊ะก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ต่อไป ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเก้าสิบต้อง ตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับเพราะเราต้องสร้างเส้นตั้งฉากนะ คลิกจุดนี้นะครับ ว่าได้เก้าสิบไหมวัดก่อนเทสก่อนนะครับ ขอโทษทีได้หนึ่ง หนึ่งนิ้วไหม ได้หนึ่งนิ้วก็จบเลยนะครับ ด้านที่หนึ่งมาแล้วด้านที่สองเสร็จแล้ว ด้านที่สาม ก็ต้องสร้างเส้น ตั้งฉากนะครับแต่คลิกเพียง จุด E จุดเดียวนะครับสร้างเส้นตั้งฉาก สร้างบริเวณภายในรูป สี่เหลี่ยมนะครับ ต้องการสี สีขาวนะครับ คลิกไปที่สีอื่นๆนะครับ ขอเป็นสีปรับเป็นสีขาวนะครับ นะ ปรับเป็นปรับเป็นสีขาวนะครับ ตกลงนะครับ จากจะเห็นว่า สีเราปรับนี้ความเข้มไม่พอนะครับ นะลองไปไปที่ คลิกขวาก็ได้นะครับเลือกสมบัตินะครับ ความทึบ เปลี่ยนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีขาวได้ไหม นะได้แล้วนะครับ สีฟ้า ลองดูนะครับว่า ใส่ถ้าใส่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะ มีผลกับสีขาวไหมนะครับนะ ถ้าไม่มีผลก็ก็โอเคแต่ถ้ามีผลก็ต้อง ไม่ควรใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคไม่มีผลอะไรนะครับ ซ่อน รูปสี่เหลี่ยม เขาที่ซ่อนเส้นที่ไม่ต้องการนะครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรายังไม่มีเส้นข้างในก็ต้องสร้างอีกครั้งนะครับนะ สร้างส่วนเส้นตรงอีกครั้งหนึ่งนะ ตรวจสอบนะครับขอเทสตามโจทย์นี้นะครับวัด ระยะทาง นะ ด้านนี้ยาวสามนะครับ ใส่ชื่อเลยก็แล้วก็แล้วกันนะครับเหมือนชื่อมันก็ไม่ค่อยสวยงาม A B C D A B C D E F G H I J กำหนดชื่อจุดนะครับ เริ่มด้วย A นะครับ ก็ได้ชื่อจุดมาครบ ตามที่ต้องการนะครับถ้าหากว่าไม่ ตำแหน่งไม่ดีเราก็ขยับนะ คลิกคลิกตัว A มานะครับ นะมาปรับ ซี ดี ถ้าก็มีชื่อซ้ำซ้อนนะครับเราก็เอาออกแล้วซ่อนซะหนึ่งนะ D ไม่เอานะครับเดี๋ยว ไม่เอา D ลบ D ทิ้งนะครับ อืม แต่เวลาวัดมันก็มันจะไปจำชื่อเดิมนะครับขอขออีกครั้งนะครับ ซี ดี โอเคนะครับด้านนี้ยาวสามนะครับ นี่ยาวสามด้านนี้ยาวหนึ่งใช่ไหม G H ที่วัดไว้แล้วนะครับ G H ยาวหนึ่งนะครับ โจทย์ถามอะไรครับถามว่า โอเคนะครับโจทย์ถามว่าพื้นที่สีฟ้า ต่อสีเขียวมีค่าเท่าไหร่นะครับ สีฟ้าต่อสีเขียวนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะครับมันรวม มันรวมสีขาวเข้าไปด้วยนะครับ นะ ฉะนั้น คือสีฟ้ามีรวมสีขาวด้วยแต่ที่โจทย์ต้องการก็คงจะเป็นสีฟ้าที่หักสีขาวแล้วนะครับ นะ เราก็วัดพื้นที่นะครับ ทั้งหมดก่อนนะครับ ได้มาสามหน่วยนะครับ ลบด้วยสีขาวซึ่งสีขาวก็น่าจะเป็นหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ เมื่อลบกันนะครับ ก็ต้องได้สองหน่วยนะครับ โอ้โหอย่างนี้เลขคิดในใจเลยนะครับ สีฟ้านี่สองหน่วย สีเขียวก็ เก้าหน่วยนะครับนะ อืม สีฟ้าสองหน่วยสีฟ้าสามหน่วยนะครับ อ๋อขอโทษทีนะครับ สีฟ้า สีฟ้าสามหน่วยแต่เมื่อหักสีขาวแล้วนะครับ ก็จะเหลือสองหน่วย ตรงตรงนี้โอเคแล้วนะครับที่ไอ้สีเขียวเนี่ยที่ผมบอกว่าเก้าเนี่ยนะครับนะ เก้าหน่วยคือทีแรกกับเก้าหน่วยนะครับแต่ว่ามันจะต้องหัก สีอื่นออกนะครับคือเก้าลบ เก้าลบสามนะครับนะ คือ สีเขียวมีเก้าหน่วยต้องลบด้วยสีฟ้าซึ่ง มีพื้นที่สามออกไปนะก็เหลือหกนะครับ ก็เป็นดังนั้นข้อนี้ก็คือสองส่วนหกนั่นแหละนะครับนะ โอเคผม ผมหาสี ฟ้าที่โจทย์ต้องการก่อนนะครับ ก็คือ สามลบ หนึ่งนะซึ่งต้องได้สองอยู่แล้วนะครับนะ นี่คือพื้นที่สี ฟ้านะครับ ส่วนพื้นที่สี เขียวนะครับนะ ขอวัดวัดก่อนนะครับ เขียวลบฟ้านะครับ ต้องเอาเขียวไปลบออกจากฟ้าก่อนครับถึงจะเป็นพื้นที่สีเขียวที่เรา ต้องการนะครับ หกนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการเราก็ต้องนำสี ฟ้าตั้งหารด้วยสี เขียวใช่ครับใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือสองส่วนหกหรือไม่ก็หนึ่งส่วนสาม หรือ ถ้าเป็นทศนิยมก็ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสามสาม ตรงนี้นะครับถ้าเราดูจากการคำนวณแล้วเราอาจจะทำให้เรางงๆแต่ลองเราดูจากรูปจริงๆแล้วไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ทวนใหม่นะครับสีเขียวเท่าที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าเดิม สามใช่ไหมครับเดิมสามวัดได้สาม หักออก นะครับเดิมสามนะครับ แต่เราหักออกด้วยรูปสีขาวก็คือหนึ่ง นะครับ พื้นที่หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งใช่ไหมครับ สามลบหนึ่งก็เหลือสองเพราะฉะนั้นสีฟ้าที่ ที่เราเห็นนั่นคือแค่สองนะครับ นี้เรามาดูรูปสีเขียวบ้างนะครับเดิมยาว เก้าเดิมมีพื้นที่เก้าใช่ไหมครับ หักออก ด้วยสีฟ้าหักออกด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม คือหักออกด้วยสามใช่ไหมครับ พอเราวัดได้สาม ฉะนั้นเก้าลบหกก็ นะครับเก้าลบหก เก้าลบสามก็เหลือหกนะครับ ก็จับสองตั้งนะครับหารด้วยหก ก็ได้หนึ่งส่วนสามนะครับ หรือ ศูนย์จุดสามสาม ก็คงจบข้อนี้เพียง เท่านี้ครับสวัสดีครับ